21ครับใครมี oil rig ขายผมไหม
เดี๋ยวให้พี่เปิดฟ้าไปแล้วทั้งหมดยังอ่ะ
ไม่ชัวร์
เพราะตอนต่อยมันใส่พวกนี้มา
เลย2,000
พี่มีคนคิดถึงตอนต่อยพี่ไอ้ในจอเนี่ยคิดถึงตอนต่อย
เย้เย้เย้
มีหมัดไฟนะ
ต่อยเป็นได้เหรอ
ได้ไหมครับคุณสุน
ที่เหรอ
พี่ชาย
แฟชั่นบัคคอจูอ่ะมึง
พี่จอนต่อยเป็นไหม
ไม่เป็นครับต่อยไม่เป็น
แล้วคิดถึงได้ไงครับ
ถ้า
ก่อนเลย
มีหมัดไฟมีหมัดที่อะไรได้
บอลเพื่อน
ไปเพื่อน
อยู่ดีผมก็มีแรงอยากเล่น airdrop ขึ้นมาเพื่อนพอกดเข้า airdrop มา
อ่ะดีๆลั่นหน่อยได้ปะลั่นให้ผมหน่อยได้ปะ
ผม
ตามหาคนไม่มีของในมือ
เกี่ยวกันหน่อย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 
อ๋อ
เอ้าคืออะไรอ่ะ
มีอาการเหรอเกี่ยวกันหน่อยเกี่ยวกันหน่อยเกี่ยวกันหน่อย
ส่งได้เลยนะ
มีใครแอบยิ้มปะมีแอบ
ไอพี่เดี๋ยวมา
เกี่ยวกันหน่อยเกี่ยวกันหน่อยเกี่ยวกันหน่อย
ไอ้ดอกฟรีเหรอโอ้ไว้ก่อน
โคตรมันเลย
ว่าจะได้ไหมกอบ
เขาอาจจะมา10 วิสุดท้าย
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
เอ้ยดับรุ่นนี้เราเจอใครบ้างนี่
เขามาแน่เขามาแน่
เจอทากาไปแล้ว
ของเกินอ่ะ
เจอทากาไปแล้วคืออะไรวะงง
เอาหนี
ฮัลโหลครับเฮียถ้ากิฟไม่ให้ใครก็ขอโทษนะครับ
เช่าหนีเช่าหนีใจเย็นใจเย็นเช่าหนี
นี่เต็ม
ผมน้อยผมก็เล่นให้นะ
นี่เต็ม เฮ้ย ไอ้เล่น
เก็บดีเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บเอาดับเลย
ไอพี่ไปเก็บเดี๋ยวพี่
พี่เก็บเราเลยพี่
จะขอซื้ออินฟิตี้ตอน
พี่ไม่มี
รับ ราคาเดิมได้ไหม
เดี๋ยว50,000
8เหรอ ได้
เส้น วัดดวงหน่อยวัดดวงหน่อยวัดดวงหน่อย
วัดคนอื่นเถอะ
มีมาแทงหน่อยมีมาแทงหน่อยไม่ให้มึงแทงกูเนี่ย
จักอะไรวะนี่ มีวัดดวงนั่นไง
กูไม่ตายไหม ไม่ตายจอนกูไม่ตายทำไม
เก็บอาการหน่อยเย็ด เย็ด ไอยพี่แจ็คฟังผมพี่
ไป
โปรเจกต์1337 support by แจ็คกี้ The Boss 21 AT
ไม่เอาตัวโปรเล่นนะน้อง
โอเคพี่โอเค
เอาแบบดีๆนะไมค์ดีๆเสียงดีๆมีแบบมีมารยาทอะ
โอเคโอเค
เอาคนคุณภาพ
คือเอาทั้งเก่งแล้วก็เอาทั้งดี
เอาคนคุณภาพอะน้องเดี๋ยวเป็น
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปเอาเรียกว่าเป็นเซตตบเซตตบเดี๋ยวเรียกว่าเซตตบ
ได้พี่ได้
อย่างผมนี่ พอจะ1337นี่ว่าไงครับ
ได้ครับตัวงัด
ตัวงาน ใครชอบบอกพี่ลินฟรีก็รู้ไว้นะเดี๋ยวพี่กูเอาสปริงให้วันละ10
เอาคุณภาพนะเอาคุณภาพนะเอาไม่เอาเก่งเดี๋ยวเอาคุณภาพด้วยนะ
ได้พี่ ผมพอรู้อยู่พี่แบบไหน
อันนี้คือได้ไหมบอสโอ้โห
ได้ใช้ถ้าเฟซมันตั้งตัวเลขไม่ได้ก็รีดไงน้องรีดอะ
พี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง
พี่นักข่าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวยว่ะสวยว่ะ
เดี๋ยววันนี้เป็นพี่ธโนสวัสดีครับพี่ชาย
ครับสวัสดีครับ
แต่จริงๆ
ไม่โดนดิครับพี่
จริงจริงๆใช้นามสกุลอะไรก็ได้นะ
เอาดีครับป้า
แบบไหนพี่รีด
ไม่จริงใช้นามสกุลอะไรก็ได้แต่ว่ามีแค่ เวลาเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยก็แค่นั้น
ส่งสตีบาร์นะพี่พีทอะคนละ450นะ
ได้ ได้
อะไรวะใคร
เดี๋ยวมาเหรอ
ใครเนี่ยเฮ้ย
ผมตัวเองครับพี่
จำไม่ได้ดิ
ผมตัวชุบที่อ่อนที่สุดแล้วพี่
จำไม่ได้แล้วใครเนี่ย
ตัวเองครับพี่ ชุบครับพี่
เบสเป็นไงบ้างไหนเบสอะ
พี่เวทนะครับพี่ช่วงนี้แกพักนะพี่สิ้นเดือนแกหยุดไม่รู้แกไปไหนเลยครับ ติดต่อไม่ได้ครับช่วงเนี้ย
ไอพีทอยู่ไหนครับส่งเหล็กหน่อยครับพีทอยู่ไหนครับ
เออ เออ
พีทอยู่ไหน
ปั๊มมันปั๊มเกาะสู้นะ
แต่แรงจัดเลยครับพี่มาพวกหก
เฮ้ยไอ้จอมันมีธุระมันอยู่เยอะเนาะ
นี่ใครเอาเหรียญออนไลน์ไหมครับพี่
รับแค่ไม่กี่คนพอน้องเซตแรกอะเอาแค่
พี่เอาเงินซอยพี่เอาเงิน
สัก5 คนก่อนก็ได้
เงินไม่มี
ได้ครับได้
ห้าคนพอ
คือคนหนึ่งกว่าที่ผมจะได้มานี่ผมเอาแบบแทบตายเลยนะคนแรกเลย
เออเอา5 คนพอ
ขวยไว้ก่อนเลยอ่ะ
ถ้าไม่ชนะคือไม่ให้เข้าอะพี่
ว่าไงตัว
รับแล้ว ขอความตังใช้หนี้ก่อนนะน้อง
พี่เทปไม่มี
ทำทรงจะขิงไอ้เหี้ยคุยได้ล้านเดียวไอ้สัตว์พวกกูกดกัน3-4 ล้านเลยน้อง
โห
กูกดกันตั้งแต่บ่ายไอ้เหี้ย ไม่มาวะ
หนาก็
มาดิเก่าก็มาดิ
พี่เฟิร์ก
ได้เนาะ
โคตรหายพี่เฟิร์ก
ร้านเมื่อกี้อย่างเยอะร้านเมื่อกี้เอาไปสี่ไอ้เหี้ย
เข้าไปก็ตายเลย
ไม่แต่ผมเพราะผมเกิดขึ้นมาไงพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าเข้าไปก็หมอบเลยอะแบบสุดเลยอะ
โดนอะ damage ถาโถมอะ
เอาให้ว่าไม้แรกเอาให้อะ
จริง ไปตลอดอะไป
แล้วจะบ้านอีกแล้วนะจะบ้านอีกรอบแล้วจะบ้านอีกรอบ
คือตั้งแต่แบบว่าไม้หกมากูไม่ต้องซ้ำโดนหัวโปโล
เฟิร์กไปบ้านเลยนะเฟิร์กไปบ้านเลยนะ
ได้ได้
เล่นไปพร้อมกันได้นะบ้านนะถ้ารู้ว่ามันอันไหนหลังไหนมันมา โหเล่นสบายคนเท่าเล่นสบายกูบอกเลย
สั่งโยกให้
คนเท่าเล่นสบายเพื่อนคนเท่าเล่นสบายกูบอกเลยตีไหนก็ได้คนเท่าเล่นสบาย
ขอแค่อย่างเดียว
เมื่อวานตีสามก็ไปลื้อเพื่อนสามเอ้ยกี่คนว่าตะคิวสี่หรือห้าคนห้าคน
ตอนนี้ขอเอาปืนมากดยับเลยแบบขอเอาแบบเอาบ้าเลยตอนเนี้ยเราต้องเอาปืนไปสู้อะ เอาจริงถ้าแบบ คือเราแค่มาไม่พร้อมกันถ้ามาพร้อมกันนี้มันโดนนะไอเซนลงคนเดียวยิงหมดกดหมดอะสี่คนอะ4-1อะใช่พี่ผมเห็นอยู่ไอเซนขับมาตอนผมตายผม
ไอเซนบุกไอเซนระยะ
ไอเซนลงมาปุ๊บยิงหมดเลย4-1อะล้มหมดอะ
ไม่ตายด้วยเหรอไอเซน
จุกไปจุกมายิง
ไม่ตายครับพี่ผมยิงประมาณเกือบ5 ที
เฮ้ยน้องพี่บอกว่า 50% พอจริงจัง 50% พอน้อง 50%
เล่นปืนอย่างพิ้วเลยเพื่อน
50% พอน้อง
รถคันเดียวผมจุกมาตั้งสี่คนนะพี่
ไอเซนเดี๋ยวกิจกรรมหลังจากนี้กูบอกเลยเขาเม้มมึงเอาให้หน่อยนะแบบยิงยับยับเลยเดี๋ยวพวกกูเล่น
พอ 50% พอ 50% พอน้อง
มึงยิงพังจริงกูเห็นอะ ถ้ามีเพื่อนยืนให้
เอางี้เลือกได้เลยอยากเล่นตีปืนหรือว่าตีไม้หรือว่าตีแบบอาวุธล้วนเลือกได้เลือกได้เลือกชิวๆเลือกได้เลือกได้เลือกได้ ได้หมดทุกตีตอนนี้กูมั่นใจจัด
เดี๋ยวรอบหน้าผมขออนุญาตใส่หน้ากากนะเดี๋ยวโดนอันนี้
เออมึงต้องใส่นะเปลี่ยนชุดได้มึงอะเพื่อน
โอเคเพื่อน
แบบบวก2บวก3แล้วเพื่อน
โอ้
น่าจะลั่น
ขอยัดกลัวเพื่อนเขาบอก ชิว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 ตาย
ช่วงดึกๆไอ้ช่วงแบบว่าตีสองตีสามมีใครปืนคนไหนอยู่
ไม่มันก็เอางี้
ช่วยมอนเอ้ยช่วย
พวกมึงก็เคารพแค่มินอะโอเคปะพวกหัวพวกมินพวกอะไรพวกเนี้ยโอเคปะเพื่อนพี่อะ ที่เหลือ
ได้
พี่ไม่รู้จักอะ มึงก็ไม่ต้องสน พวกเนิร์ดพวกอะไรเงี้ยนิสัยดีเจสอะไรพวกเนี้ย
บางคนก็ใช่พี่บางคนก็ดีบางคนไม่พูด บางคนนี่เราไม่พักนะ
ธรรมดาน้อง มึงอยู่สูงกว่าใครเขาจะเห่าคนนั้นแหละ มึงก็เลือกเอาว่ามึงจะเห่าปะล่ะ
ไอ้เซนระยะมันแค่ไหนวะปืนเพื่อนรู้วะ
เนี่ย เดี๋ยวนะ
แค่นี้นะ
ไม่อย่าเพิ่งผมต้องถ่ายก่อน พี่เฟิร์สเดบิกพี่เฟิร์สเดบิก เดบิกเดบิก ไปอีกไปอีก
ครับพี่
ครับพี่ตามเหล็กสอดตอนแถวส่งเหล็กครับ
ติดกำแพง ไม่ถึงละพี่เฟิร์ส
เซฟ
ไม่ถึงแล้ว
คนไม่ให้เกียรติเราไม่จำเป็นต้องให้เกียรติมันน้อง
นี่พี่ต้องอยู่ประมาณนี้ตรงเสานี่ตรงเสา
ได้พี่เดี๋ยวผมแบ่งให้
บางตัวเข้ามาแค่อยากได้ชื่อเว้ยเข้าใจปะ
ใช่
โอ้มันขาด40 อันนะใครมี
มันไม่ได้ใกล้จะน่าเกลียด
ตอนแถวส่งเหล็กหน่อยครับ
ตอนแรกกูคิดว่าใกล้มากไอ้เหี้ย
กิจกรรมแบบน่าเล่นทางแก๊งเหรอแบบ feel แบบ
ไม่หรือเก้าครับไม่หรือเก้า
ได้ไป
เออ
เราขยัน
งานบ้านนะงานบ้านไม่น่าจะจำกัดคนนะ
10 คนใช่ไหม
อยู่ที่ว่าใครความขยันแบบใคร run ตลอดอะไรเงี้ยแบบได้
มัน10ไม่ใช่เหรอพี่
เอาไงถ้าสมมติเนี่ยกูแค่เดินบอกเอ้ยเจสเพื่อนมาอยู่กูดีกว่ามาจบมาเลยแค่นั้นแต่กูไม่อยากทำไงเดี๋ยวร้อง กูเหมือนทานอสอะกูดีดนิ้วได้หมดอะทุกคนอะที่กูรู้จักอะกูดีดนิ้วมาได้หมดอะหัวมันอะกูดีดนิ้วปึ้ง เดี๋ยวหอนดิ
ไอ้เซนพรุ่งนี้อย่าลืมเตือนไอ้ตุ่นนะพรุ่งนี้31แล้วนะให้มัน
เออได้พี่
เตือนไอ้ตุ่นด้วย
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมให้มันกรอกแล้วเที่ยงคืนอ่ะ
เอาให้ เดี๋ยวพี่มา
ไอพี่มีพี่ไหนส่งเหล็กก่อน พี่อยู่
พี่ลีนครับแล้วเวลามันยังไงครับเวลาตรงกันเลยเหรอ
เอาเข้มๆมาน้องโบโลอยู่เอาเข้ม
ได้ครับได้
ไม่ต้องให้เปลี่ยนนามสกุลก็ได้ให้มันใส่แบบไอ้สังเกตอะไรก็ได้ที่มันพวกมึงชอบทำกัน
ไม่เคยตั้งชื่อจริงพี่เวลาเล่นไม่เคย
เพราะว่าพี่ไม่ตั้งชื่อจริงเพราะอะไรโปโล
เพราะอะไรอ่ะ
เวลาโดนตบ
ว่าไงน้องว่า
เนี่ยขึ้นบิดโยกอ่ะ
พี่ถ่ายรูป
ขึ้นบิดโยกอ่ะ
ได้วันเดียวนะครับ ได้